สวัสดีค่ะ วันนี้มีเรื่องเล่าเช้านี้มาเล่าให้ฟังค่ะ เป็นเรื่องราวของ เอ่อ สมาชิกท่านหนึ่ง เข้ามาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับประสบการณ์การขึ้นเครื่องบินไปต่างประเทศครั้งแรกในชีวิตของเธอ เริ่มเลยนะคะ น้องบอกว่าเป็นคนจังหวัดศรีสะเกษ เมื่อประมาณ ปี สองพันสิบสอง ได้มีโอกาสไป เยี่ยมแฟนครั้งแรกที่ประเทศเดนมาร์กและเธอโชคดีค่ะ เพราะในไฟลท์ที่เธอเดินทางไป จะมีคนไทยร่วมเดินทางอยู่ด้วย แล้วนั่งติดกันกับเธอค่ะ อายุประมาณ ห้าสิบ ขึ้นไป ห้าสิบ ปี อ่า พี่คนนี้แกจะมากับสามีแล้วก็เพื่อนสามี เรานั่งชั้นธรรมดากันค่ะ อ่า พอ นั่งเสร็จพี่แกก็เริ่มถามหนูเลยว่า มาเดนมาร์กทำไม หนูก็ตอบว่ามาหาแฟนค่ะ แล้วเธอก็ถามต่ออีกว่าหรอแฟนทำงานอะไรรวยไหม มีบ้านเป็นของตัวเองไหม บลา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  ที่ถามเกี่ยวกับแฟนหนู เจอกันเมื่อไหร่ คบกันเมื่อไหร่ แต่งงานกันแล้วยัง หนูก็ไม่ตอบค่ะ ได้แต่ยิ้มเฉยๆ เธอก็ไม่ได้ใส่ใจอะไร แล้วเธอก็พูดต่อไปว่า นี่น้องรู้หรือเปล่าว่าสามีของพี่น่ะ เป็นนักธุรกิจนะ รวยมากเลย รวยจริงๆ เอ่อ รวยระดับต้นๆของประเทศเดนมาร์กเลยนะ เอ่อ เธอบอกต่อว่าเธอแต่งงานมาหลายปีแล้ว ตอนเนี้ยเธอมีบ้านอยู่ภูเก็ต ตอนอยู่เมืองไทย สามีจะสร้างบ้านให้เธอหลายหลังมาก ไม่รู้จะสร้างทำไมหลายหลายหลัง อ่า เนี่ย แล้วหลังล่าสุดที่สามีมาสร้างให้ ราคาแค่ ยี่สิบห้า ล้านบาทเองหลังเล็กๆ อ่า นี่ก็แพลนว่าจะให้สามีไปสร้างบ้านไว้กลางทุ่งนา เพราะจริงๆแล้วพี่ไม่ใช่คนภูเก็ตแต่กำเนิดหรอก พี่เป็นคนศรีสะเกษ อยาก เอ่อ ไม่อยากสร้างเถียงนา แต่อยากจะสร้างบ้าน ให้อยู่ เพราะว่าเราเป็นคนรวยน่ะ จะมาทำอะไรธรรมดาไม่ได้หรอก เอ่อ นี่น้อง แล้วน้องรู้ไหมคะว่าในกระเป๋าเดินทางพี่น่ะ มีทั้งเครื่องเพชรสร้อยทอง ไข่มุก เยอะแยะเต็มกระเป๋าเลย พี่จะขนไปขายให้กับ เอ่อ พวกเมียฝรั่งที่ประเทศเดนมาร์ก อ่า แล้วลูกหลานของพี่นะ ไม่ใช่ไก่กาอาราเล่นะคะ เรียนจบปริญญาตรี เรียนจบปริญญาโททั้งนั้น อ่า สามีของพี่เป็นคนใจดีมาก ทำบัตรเครดิตให้ พี่อยากซื้ออะไร อยากซื้อของแบรนด์เนม อ่า แพงแค่ไหนสามีก็ไม่เคยว่า แล้วพี่ไปไหนมาไหนไม่เคยได้เดินเองหรอก แล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องไปเบียด เอ่อ ฝรั่งบนรถไฟหรือว่ารถเมล์ให้เมื่อย เพราะว่าสามีพี่จะมีคนขับรถ ส่วนตัวให้พี่ใช้ น้องก็ทนนั่งฟังค่ะ ฟังจนเบื่อมาก ไม่ใช่เพราะอิจฉาอีป้านี่หรอกนะคะ แต่เพราะว่าเพิ่งรู้จักกันบนเครื่องไม่ได้สนิทอะไรกันเลย ทำไมต้องมาพล่ามพล่ามพล่ามยาวมากขนาดนี้ เอ๊ะ หรือว่า อ่า แกกลัวน้องจะเหงาคะ ก็เลยชวนคุย อ้อ ก่อนลงเครื่องแกถามหนูว่าแล้วจะกลับยังไง หนูเลยตอบว่าแฟนจะมารับค่ะ แล้วหนูก็เลยถามกลับแกว่า อ่า แล้วพี่ล่ะคะ กลับยังไง มีคนรถที่บ้านมารับเหรอคะ เธอก็ตอบว่า เปล่า นั่งรถไฟกลับ หนูก็เลยงงค่ะป้า ทำไมคนรวยระดับมหาเศรษฐีต้นๆของประเทศเดนมาร์กกลับรถไฟ แต่ก็นั่นล่ะค่ะ อ่า อาจจะเพราะว่าฝรั่งเขาไม่เหมือนบ้านเรา ก็เป็นได้เนาะ อ่า หลังจากที่แยกย้ายกันแล้ว แล้วมาเจอแฟน น้องก็เลยเล่าให้แฟนฟังว่าเกิดอะไรขึ้นมั่งบนเครื่อง อ่า แล้วก็เจอผู้หญิงร่ำรวยมาก แฟนก็ได้แต่หัวเราะว่า อืม เธอโชคดีนะที่รักที่เจอคนรวยๆบนเครื่อง แล้วก็นั่งชั้นเดียวกับเธอ จากนั้นน้องก็ลืมเรื่องของสาวไทย ผู้แสนร่ำรวยบนเครื่องไปเลยค่ะ และแล้ววันหนึ่งมีญาติสามีมาเยี่ยม น้องก็เลยมาสะดุดแล้วก็นึกถึงเรื่องเรื่องของเธอขึ้นมา นั่นก็คือ อ่า ญาติของสามีใส่สร้อยคอ อ่า ต่างหู แล้วก็สร้อยข้อมือที่เป็นชุดเดียวกันกับที่ อ่า พี่คนไทยผู้ร่ำรวยคนนั้นใส่ น้องจำได้ติดตาไม่ผิดค่ะป้า เป็นชุดเดียวกันเลย ใช่แน่ๆ เพราะว่าเธอให้น้องลูบๆคลำๆแล้วดู อ่า น้องก็เลยสะกิดถามสามีว่า อ่า คุณจำเรื่องที่ฉันเล่าให้ฟังได้ไหมบนเครื่อง สามีก็เลยถามว่าทำไมเหรอ น้องก็เลยชี้ให้ดูว่า เนี่ยสร้อยเส้นนี้แบบนี้แบบนี้ลายแบบนี้อย่างนี้เลย สามีก็เลยหัวเราะว่า อ๋อ มีขายตามห้างทั่วไป เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวฉันจะพาไปดู จากนั้นสามีก็หลายวันผ่านไปก็พาไปที่ห้าง แล้วก็พาไปดู มันมีขายจริงๆค่ะป้า อ่า ไม่ได้แพงเลยค่ะ ราคาแค่พันกว่าโครนเอง แต่ว่าหนูก็คิดในทางที่ดีนะคะว่า เออ สงสัยฝรั่งมันทำเลียนแบบกันแน่ๆเลย อ่า เพราะว่าคนรวยระดับนั้นจะมาใส่ของราคาแค่นี้ทำไมเนาะ ป้าว่าไหม ที่น้องเล่ามาทั้งหมดสาบานได้เลยค่ะป้าว่ามันเป็นเรื่องจริง น้องไม่ได้ตอแหลหรือว่าน้องไม่ได้อิจฉาแกเลยนะคะ แค่อาจหมั่นไส้ว่ามันจะมาคุยให้ฟังเพื่อ ขอบคุณป้าแก้วนะคะที่รับฟัง ป้าสามารถเอาไปแชร์ให้เพื่อน เอ่อ ช่วยพิจารณาเรื่องของหนูได้นะคะ ว่าหนูอิจฉาแกหรือว่าแกรวยจริงๆ ขอบคุณค่ะป้า ค่ะ ตามนั้น จบการรายงานข่าวเรื่องเล่าเช้านี้จากประเทศอังกฤษ
Have a great day with Showcase Cinema.